สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แล้วก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทที่2นะคะ บทนี้มีชื่อว่าบทเรียนการขายอายุนับร้อยปี ส่งตรงจากประเทศเม็กซิโก คุณเอเมอร์วิลเลอร์นะคะ ผู้เขียนได้บอกว่าสิ่งที่มีอานุภาพร้ายแรงพอๆกับสัญชาตญาณนักขายของคนคิวบาก็คือ พลังเสียงย่างเนื้อของเหล่าคนเม็กซิโกที่เขาใช้กัน ณ ที่ประเทศเม็กซิโก เขาบอกว่าเขาได้พบกับนักขายขั้นเทพจำนวนมากเลย ทั้งคนที่เปี่ยมไปด้วยสัญชาตญาณของนักขาย และคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นนักขาย ในเรื่องของเทคนิค ผู้เขียนได้บอกว่า คุณเองสามารถที่จะเพิ่มประดับคลังอาวุธของคุณได้ด้วยการอ่านหนังสือที่มีอยู่เต็มไปหมดในท้องตลาด แต่เขาก็ไม่ได้อยากให้คุณให้ความสำคัญในเรื่องเทคนิคมากนัก เขาบอกว่าเขาต้องการให้คุณเข้าใจในเรื่องของศิลปะการขายมากกว่าการไปวิ่งไล่ตามเทคนิคเหล่านั้น เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเข้าใจศิลปะของการขาย คุณจะสามารถขายของได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ เป็นยังไงเรามาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อมีเด็กขัดรองเท้าชาวเม็กซิกันที่เขาอยู่หน้าโรงแรมรีฟอร์มา เขาต้องการที่จะขายบริการของเขาให้กับคุณ เขาชี้มาที่รองเท้าของคุณแล้วเขาจะถามคุณว่า คุณต้องการขัดเงารองเท้าของคุณไหม ซึ่งสังเกตดูดีๆ จากสถานการณ์นี้มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งค่ะ แต่ว่าความพิเศษนั้นไม่ได้อยู่ที่คำถาม ความพิเศษนั้นอยู่ที่การชี้ของเด็กขัดรองเท้า เพราะว่ามันได้ทำให้สายตาของคุณนะคะ ได้ไล่ตามท่าทางของเด็กน้อยคนนั้น แล้วไปจบอยู่ที่รองเท้าของคุณ ซึ่งตอนนี้คุณก็ได้สังเกตแล้วว่ารองเท้าของคุณมีความหมอง มีความเปื้อนฝุ่นมากแค่ไหน และนั่นเองก็คือโอกาสในการขายบริการขัดรองเท้าของเด็กน้อยคนนั้น ก็จะมีสูงขึ้นในทันที ผู้เขียนได้บอกว่าท่าทางที่คุณใช้ในการขายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จากการที่เขาได้เฝ้าสังเกตนักขายมาตลอดทั้งชีวิต เรื่องการใช้ท่าทางในการขายจะมีตัวอย่างนักขายอยู่2ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือนักขายที่เล่นกับหัวใจของคุณ ประเภทที่2ก็คือนักขายที่เล่นกับสมองของคุณ นักขายจากเม็กซิโก จะเป็นนักขายที่เล่นกับหัวใจของคุณ เขาจะขายสินค้าราวกับว่าเขาตกหลุมรักในสินค้าของเขา เขาจะเล่นกับอารมณ์ ความรู้สึกและจินตนาการของคุณ ในขณะที่นักขายจากแคนาดา จะเป็นนักขายที่เล่นกับสมองของคุณ เขาจะใช้ตรรกะ เขาจะเน้นพูดถึงประโยชน์และก็เหตุผลที่คุณควรจะซื้อสินค้าของเขา นักขายที่เล่นกับหัวใจ จะเต็มไปด้วยท่าทางประกอบกับอารมณ์ความรู้สึก ส่วนนักขายที่เล่นกับสมอง เขาจะนิ่ง สุขุม ราวกับว่ากำลังเพ่งใช้พลังจิตในการขายตลอดเวลา ผู้เขียนได้บอกว่า ผมจะไม่ตัดสินว่าทั้งสองประเภทแบบไหนดีกว่ากัน แต่ผมเชื่อว่าหัวใจอยู่ใกล้กระเป๋าเงินมากกว่าสมองแน่นอน ทั้งในความรู้สึกและในทางกายภาพ นักขายที่เล่นกับหัวใจเขาจะพูดว่า น้ำหอมกลิ่นนี้จะทำให้หัวใจสามีของคุณเต้นไม่เป็นจังหวะ และถ้าเป็นนักขายที่เล่นกับสมอง เขาจะพูดว่า น้ำหอมกลิ่นนี้ ฉีดตอนเช้าจะหอมอยู่ได้จนถึงตอนเย็น ซึ่งถามว่าประโยคไหนมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน ผมไม่รู้ แต่ถ้าเป็นผมจะเอามารวมกัน แล้วบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้จะทำให้คนที่ได้กลิ่นมันเคลิบเคลิ้ม หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะไปตลอดทั้งวัน และอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาได้ยกตัวอย่างว่า ตอนที่ผมกำลังเดินออกจากโรงแรมในเมืองเม็กซิโกซิตี้อย่างเร่งรีบ ผมเองกำลังพุ่งตัวเข้าไปหารถแท็กซี่ที่จอดอยู่ริมถนน เพราะมีนัดสำคัญ และทันใดนั้นเองชายร่างเล็กที่อยู่ตรงนั้น ก็ได้ชูดอกกาเดเนียขึ้น แล้วก็พูดว่า ซื้อสิครับ ซินยอ มันจะช่วยให้คุณรู้สึกเป็นคนสำคัญไปตลอดทั้งวัน ข้อเท้าของผมแทบพลิก เพราะประโยคนั้นนั่นเองที่ทำให้ผมหันกลับมาซื้อแทบจะทันทีที่เขาพูดจบ ถามว่าผมอยากได้ดอกไม้ไหม ไม่มีทาง แต่ผมอยากจะรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ ผมอยากรู้สึกมั่นใจ เพราะผมมีประชุมสำคัญทั้งวัน ดังนั้นผมพร้อมมากๆที่จะซื้อความรู้สึกเป็นคนสำคัญในราคา 50 เซนต์ และที่สำคัญ คนขายเขาได้บอกผมว่าผมจะได้รับความรู้สึกนั้นไปตลอดทั้งวัน ความรู้สึกเป็นคนสำคัญ ในวันสำคัญทั้งวัน แลกกับเงิน 50 เซนต์เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ คำว่าไปตลอดทั้งวัน เป็นเสียงย่างเนื้อที่ทรงพลังเอามากๆ สมควรอย่างยิ่งที่จะบรรจุเข้าเป็นหนึ่งในบรรดาเสียงย่างเนื้อชั้นครู พ่อค้าส่วนใหญ่ในเม็กซิโกจะมีราคาในใจ และมันจะถูกแสดงออกมาอย่างชัดเจนบนป้ายราคา พ่อค้าเหล่านี้คือคนที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาต่อรองอะไรด้วยมากมาย ถ้าคุณรับได้คุณก็จ่ายไป ถ้าคุณรับไม่ได้ก็แค่เดินจากไปแค่นั้น แต่ว่าจะมีพ่อค้าอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่มีอยู่จำนวนมากพอๆกัน ที่เขาเปิดกว้างให้คุณได้ต่อรองราคา พ่อค้าประเภทนี้จะมีราคาอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน 1 คือราคาที่เขาตั้งไว้ 2 คือราคาที่เขาหวังว่าจะได้ และ 3 ก็คือราคาที่เขาได้รับจริงๆ ผู้เขียนได้บอกว่า ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากพ่อค้าประเภทนี้ ครั้งหนึ่งผมได้เดินเข้าไปดูผ้าคลุมไหล่สไตล์เม็กซิกัน ผมได้ถามพ่อค้าว่าราคาเท่าไหร่ พ่อค้าก็ได้ทำหน้าเศร้าๆ ให้แลดูน่าสงสารแล้วก็ตอบมาว่า แค่ 100 เปโซเท่านั้นซินยอ ผมยักไหล่ทำหน้ามึนๆ แล้วก็ตอบกลับไปว่ามันแพงเกินไป พ่อค้าเขาก็หยิบผ้าคลุมไหล่นั้น แล้วชี้ไปที่ลายกุหลาบ แล้วก็บอกผมว่า ลายกุหลาบนี่พิเศษมากนะซินยอ เพราะว่ามันทำให้ผ้าคลุมดูพรีเมียม ซึ่งเขาพยายามดึงความสนใจของผมออกจากราคา กลับมาที่รายละเอียดของสินค้า และพยายามให้ผมได้สัมผัสกับเนื้อผ้า เมื่อเห็นว่าผมทำท่าทีไม่สนใจ เขาก็หยิบผ้าคลุมไหล่อีกผืนขึ้นมา แต่ว่าคราวนี้ไม่มีลายกุหลาบ และเขาก็บอกผมว่า ผืนนี้ 50 เปโซซินยอ แล้วเมื่อเห็นผมเงียบๆ เขาก็พูดต่อไปว่า ลายปักผืนนี้ถูกปักขึ้นอย่างประณีต โดยฝีมือของเหล่าซินยอริต้าสวยๆของเม็กซิโก พลางเอาหลังมือลูบไปตามขอบผ้าคลุม กฎการขายข้อนี้เรียบง่ายมาก และผู้เขียนได้แนะนำว่าให้หาจุดที่น่าสนใจ แปลกตา หรือมีความพิเศษในสิ่งที่คุณขายให้เจอ จากนั้นให้ดึงความสนใจของลูกค้ามารวมที่จุดนี้ แล้วทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่ผมไปเม็กซิโก ผมอยู่ในฐานะของนักเรียนวิชาเสียงย่างเนื้อ เพื่อนของผมชื่อซินยอกัวคาโด ได้บอกผมว่าผมต้องไปที่คลองคลองหนึ่ง ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเวนิสของเม็กซิโก เขาบอกผมว่าที่นั่นผมจะได้เรียนรู้อะไรแปลกๆเกี่ยวกับการขายเยอะแยะมากมาย พร้อมกับให้ซินยอฮอเฮเป็นคนนำทาง เมื่อมาถึงคลองอันดับแรกเลยก็คือ เราก็ได้เช่าเรือกอนโดล่า เช่นเคยมันมาพร้อมกับราคา 3 ประเภท 1 คือราคาที่พ่อค้าตั้งไว้ 2 คือราคาที่พ่อค้าหวังว่าจะได้ และ 3 ก็คือราคาที่เขาได้รับจริงๆ กฎของเกมมีอยู่ว่าต้องไปให้ถึงราคาที่ 3 ให้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องไปให้ถึงราคาที่ 3 ให้ได้ แม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่เหลือกำไร หรือวันนี้ยังขายไม่ได้เลยก็ตาม เพราะว่านั่นมันเป็นกับดัก เมื่อเห็นเรือนักท่องเที่ยว พวกเขาจะรีบพายเรือเข้าหา ใครที่ถึงก่อนก็จะมีโอกาสได้นำเสนอขายสินค้าก่อน เทคนิคของพวกเขาเหล่านั้นอ่อนน้อมและเรียบง่าย ผมอยากจะย้ำว่าความเรียบง่ายนี้เองที่ทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต คนที่เข้าถึงตัวผมคนแรกก็คือคนขายดอกไม้ เขาได้เอาดอกไม้ใส่ในมือของผม และพายเรือตามเพื่อเสนอขายดอกไม้นั้น เขาทำท่าทางว่าสามารถเอาไปทัดหูได้ ทำท่าทางให้ผมหยิบขึ้นมาดม เขาบอกผมว่ามันเป็นดอกอะไร แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับดอกไม้นั้น ก็คือดอกไม้นี้จะบานทุกๆ 5 ปี พวกเขารู้เสียงย่างเนื้อที่ทรงพลังมากๆในทุกสิ่งที่พวกเขาขาย เพราะว่าพวกเขาเอาชีวิตเป็นเดิมพัน วันไหนที่ขายไม่ได้เลย พวกเขาก็จะไม่มีอะไรตกถึงท้อง ซึ่งสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่แบบปากกัดตีนถีบนี้ ได้ทำให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะขายด้วยวิธีที่เรียบง่ายที่สุด และก็ใช้คำพูดที่น้อยที่สุด และนอกจากดอกไม้แล้วพวกเขาก็ยังขายเบียร์ด้วย ในเรือแคนูบางลำจะมีเบียร์แช่น้ำแข็งอยู่ พวกเขาจะพายมาข้างๆเรือของผม แล้วก็หยิบขวดขึ้นมาลูบอย่างทะนุถนอม จากนั้นก็จะพูดว่า เย็นเจี๊ยบเลยซินยอ ในวันที่อากาศร้อนจัดกลางคลองเม็กซิโก คุณลองเทียบเอาเองว่าคำพูดไหนที่ทรงพลังมากกว่ากัน ระหว่างคำว่า เย็นเจี๊ยบเลยซินยอ กับคำว่า รับเบียร์สักขวดไหมคะคุณลูกค้า บทเรียนสำคัญบทแรกที่ได้รับจากคลองคลองนี้ ซึ่งผู้เขียนก็ได้แนะนำว่า ให้โชว์สิ่งที่คุณอยากจะขาย สาธิตให้เขาดู ลูบมัน คลำมัน สัมผัสกับมัน ทำอะไรก็ได้กับสินค้าที่คุณอยากจะกระตุ้น ความอยากรู้ อยากเห็น อยากลอง ที่อยู่ในตัวของลูกค้าให้ตื่นขึ้น ซึ่งหลังจากที่ฝ่าด่านแรกมาได้ ผมกับซินยอฮอเฮได้พายเรือที่เต็มไปด้วยดอกไม้พื้นเมืองและกระป๋องเบียร์ไปเรื่อยๆ และพอมาถึงช่วงหนึ่งของคลอง เราก็พบกับขบวนเรือแคนูที่เต็มไปด้วยนักดนตรี และเช่นเคยพอพวกเขาเห็นเรา เขาก็แข่งกันพายเรือเข้ามาเทียบ เรือลำแรกที่เข้ามาคือวงดนตรีมาริมบ้า3ชิ้น พวกเขาไม่ได้ถามว่าให้พวกเราเล่นเพลงให้ฟังไหม ไม่เลย นั่นเป็นคำถามของนักขายอเมริกัน ซึ่งจะมีพลังดึงดูดคำปฏิเสธว่าไม่อย่างรุนแรง แต่ว่านักดนตรีบนเรือแคโนเหล่านี้เขารู้ดีกว่านั้น พวกเขาถามว่า เครื่องดนตรีชนิดไหนที่ซินยอต้องการจะฟังครับ เรนโซ กรันเด หรือว่าเม็กซิคาลิโลเซ พวกเขาทำให้คำว่าไม่ออกจากปากลูกค้าได้ยากขึ้น ขอย้ำอีกทีว่าไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังขายอะไรอยู่ก็ตาม คุณสามารถที่จะใช้คำถามที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการถูกปฏิเสธโดยสัญชาตญาณแบบนี้ได้ คำว่าไม่ ทุกวันนี้เป็นคำที่คุณได้ยินบ่อยมาก จากคนที่พูดเพื่อปกป้องตัวเองจากนักขาย บ่อยครั้งที่การปฏิเสธของพวกเขาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เกิดขึ้นโดยไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำ และประเด็นที่ผู้เขียนอยากจะสื่อก็คือ ให้ลูกค้าเลือกระหว่างบางอย่างกับบางอย่าง ห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามที่จะให้ลูกค้าเลือกระหว่างบางอย่างกับการไม่เอาอะไรเลยสักอย่าง ผู้เขียนได้เล่าว่า บ่ายวันหนึ่ง ตอนที่ผมรับงานวางกลยุทธ์ให้กับเบียร์คาตาบลังกา ผมกับลูกค้าเดินทางมาถึงสาขาที่พลูโบ วันนี้มีกำหนดการสู้วัวกระทิงพอดี ซึ่งเราก็ไม่รอรีที่จะซื้อตั๋วเข้าไปดู บนป้ายเขาได้เขียนเอาไว้ว่า การต่อสู้จะเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 16 นาฬิกา และมันก็เริ่มตรงเวลาเป๊ะ มันเป๊ะจนผมพูดกับเพื่อนที่ไปด้วยกันเลยว่า นี่น่าจะเป็นสิ่งเดียวในเม็กซิโกที่ตรงเวลา ซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ พอระฆังดังขึ้นตอน 16 นาฬิกา เก้าอี้ก็เต็มปั๊บ ไม่มีผู้ชมแม้แต่คนเดียวที่มาสาย ตรงนี้แหละคือเสียงย่างเนื้อที่ทรงพลังมากๆของสนามสู้วัวกระทิงแห่งนี้ เพราะว่าพวกเขาได้ฝึกลูกค้าทุกคนตั้งแต่เด็กเล็กๆ ให้มาให้ตรงเวลา และเหตุผลเดียวที่ผู้คนเข้าโรงหนัง กับเข้าประชุมฝ่ายขายของคุณที่เข้าสายก็เพราะว่าทุกคนรู้ว่ามันไม่เคยเริ่มตรงเวลา คุณสามารถสร้างน้ำหนักและความน่าเชื่อถือให้กับคำพูดของตัวเอง ได้ด้วยการเริ่มต้นรักษาคำพูดของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ผู้คนชอบคนที่รักษาคำพูด และถ้าคุณรักษาคำพูดได้นานพอ ผลลัพธ์ ความเคารพ และยอดขายจะตามมา บทเรียนการขายที่สำคัญข้อนี้ก็คือ สัจจะเมื่อได้ลั่นออกไปแล้ว ก็จงรักษาให้มั่น พูดอะไรออกไป ก็จงหมายความตามนั้น รถแท็กซี่ทุกคันในเม็กซิโกจะมีป้ายป้ายหนึ่งวางไว้ที่หน้ารถ ป้ายนั้นก็คือ ป้ายที่บอกว่าคันนี้ว่าง เป็นธรรมเนียมที่คุณจะต้องต่อรองราคาให้เรียบร้อยซะก่อน ก่อนที่จะขึ้นไปนั่งบนรถ และเวลาที่คุณได้ขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีเด็กขายลอตเตอรี่พุ่งเข้าใส่ และสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเด็กพวกนี้ก็คือ พวกเขาไม่เคยบอกราคาของลอตเตอรี่เลย สิ่งเดียวที่พวกเขาพูดก็คือ เงินรางวัลที่คุณจะได้รับ ผู้เขียนได้บอกว่าให้บอกลูกค้าว่าลูกค้าจะได้อะไร ไม่ใช่บอกลูกค้าว่าลูกค้าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ สินค้าทุกชิ้นในเม็กซิโกถูกวางขายในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้ง่าย ด้วยหลักการเรียบง่ายที่บอกว่า อยู่ในสายตาก็คืออยู่ในหัวใจ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมดอกไม้ ลอตเตอรี่ กำไล และทุกสิ่งถูกจัดวางให้อยู่ในระดับที่มองเห็นได้ง่าย และอยู่ในระดับสายตา ผมได้บอกให้ซินยอร์กัวคาโดวางขวดเบียร์ในระดับสายตา ไม่ใช่วางไว้ใต้เคาน์เตอร์ หรือวางบนชั้นวางของ ซึ่งไอเดียนี้ได้ช่วยเพิ่มยอดขายให้เขาในทันที 1% เพราะเวลาที่คนได้เดินเข้ามาในร้าน สายตาของเขาจะจับไปที่บาร์เทนเดอร์ก่อนอันดับแรก ดังนั้นสิ่งที่อยู่ในสายตาใกล้บาร์เทนเดอร์ที่สุดจะมีโอกาสขายได้มากที่สุด คุณสามารถทดสอบหลักการนี้ได้ คืออยู่ในสายตาเท่ากับอยู่ในหัวใจ คุณสามารถใช้หลักการนี้กับคำพูดของคุณได้เช่นเดียวกัน ด้วยการเน้นให้คำพูดที่สำคัญของคุณ อยู่ในระดับสายตา อยู่ในระดับการได้ยินของลูกค้า จากนั้นก็ค่อยปล่อยให้คำพูดที่ไม่สำคัญล่องลอยหายไปกับอากาศ บทเรียนการขายที่สำคัญที่สุดที่เม็กซิโกได้สอนคุณก็คือ จงขายออกมาจากหัวใจไม่ใช่สมอง จงใช้พู่กันบรรเลงลายเส้นอันแสนโรแมนติกของการขาย ไม่ใช่การมุ่งใช้แต่ตัวเลขและก็ข้อมูล ส่วนวิธีที่จะทำให้คุณขายของได้เร็วและง่ายที่สุดก็คือ ข้อแรกให้โชว์ว่าคุณมีอะไรมาขาย อย่าเก็บไว้กับตัว อย่าทำตัวหลบๆซ่อนๆ และข้อที่2ให้เล่าเรื่องบางอย่างที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เพราะเรื่องราวดีๆ จะขายของให้คุณได้ และต่อจากนี้จะเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมที่แสดงให้เห็นถึงการขายที่ออกมาจากหัวใจค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่ตอกย้ำว่าเสียงย่างเนื้อขายเนื้อย่างไม่ใช่ตัววัว ณ ห้องประมูลราคาแห่งหนึ่ง พิธีกรผู้ดำเนินการประมูล ได้พูดขึ้นว่า มีใครจะเสนอราคาให้กับซอตัวนี้ไหมครับ 1 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ มีคนเสนอ 2 ดอลลาร์ ขอบคุณครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ มีใครให้ 3 ดอลลาร์ไหม พิธีกรผู้ดำเนินการประมูลพยายามอย่างมากในการกระตุ้นให้ลูกค้าประมูลซอโบราณตัวหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือไม่มีใครต้องการมันเลย เพราะว่ามันทั้งเก่าทั้งฝุ่นเกาะเต็มไปหมด มองดูแล้วไม่มีอะไรดีเลย ใครจะไปอยากจ่ายเงิน 3 ดอลลาร์เพื่อที่จะซื้อไว้ถูกไหมคะ 2 ดอลลาร์นับ 1 2 ดอลลาร์นับ 2 ไม่มีใครให้เพิ่มอีก 1 ดอลลาร์จริงๆหรอครับ ปรากฏว่าก็เงียบกริบกันทั้งห้อง ไม่มีใครสนใจเลยแม้แต่น้อย ซึ่งตอนนั้นเองพิธีกรผู้ดำเนินการประมูลก็ได้แต่ถอนหายใจ และก็กำลังคว้าค้อนที่จะเตรียมทุบปิดประมูลราคาอยู่ที่ 2 ดอลลาร์ แต่ว่าทันใดนั้นเองก็มีชายชราคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เดินขึ้นไปบนเวทีท่ามกลางความงุนงงของทุกคน ชายชราคนนั้นก็พูดว่า ขออนุญาตนะครับ เขาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบซอโบราณตัวนี้ขึ้นมาอย่างทนุถนอม และค่อยๆปัดฝุ่นที่เกาะอยู่ ตั้งสายใหม่ ปรับจูนเสียงเล็กน้อย จากนั้นก็ลงมือบรรเลงเพลงย้อนวันวาน เสียงซอที่เขาบรรจงสีบาดลึกลงไปถึงหัวใจอันเย็นชาของผู้เข้าร่วมประมูล บางคนถึงกับน้ำตาคลอ บางคนรู้สึกตื้นตันคล้ายมีก้อนมาจุกอยู่ที่คอ ขณะที่ชายชรายังคงบรรเลงบทเพลงในอดีตไปเรื่อยๆ หลังจากที่สีซอจบ เขาก็วางซอโบราณคันนั้นลง ยกมือขึ้นปาดน้ำตา แล้วก็เดินลงจากเวทีโดยปราศจากคำพูดใดๆ เขาไม่พูดอะไร ไม่มีคำพูดใดเลยแม้แต่น้อย จากนั้นก็มีเสียงตะโกนจากชายคนหนึ่ง ผมให้10 ดอลลาร์ แล้วก็มีอีกคนตะโกนแข่ง ผมให้25เลย และทันใดนั้นเองชายคนหนึ่งก็ลุกขึ้นและตะโกนสุดเสียงว่า ผมให้100 ดอลลาร์สำหรับซอที่ชายชราเล่น อะไรที่ทำให้ซอโบราณสามารถขายได้ถึง100 ดอลลาร์น่ะหรอครับ คำตอบก็คือชายชราได้ใส่ความมีชีวิตชีวาให้กับซอโบราณนั้น บทเพลงของเขาได้พูดคุยกับหัวใจของทุกคนในงาน ขณะที่พิธีกรการประมูลพยายามจะคุยกับสมองของทุกคน และเราก็รู้กันดีว่าหัวใจอยู่ใกล้กระเป๋าเงินมากกว่าสมอง แล้วเรื่องนี้ก็ได้สอนให้รู้ว่าโฟกัสการขายไปที่หัวใจและอารมณ์ความรู้สึกของผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าไม่ใช่สมอง ข้อมูลเหตุผลและความจริงล้วนจำเป็น แต่สิ่งที่ทำให้ลูกค้าซื้อคืออารมณ์ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการขายที่ขายออกจากหัวใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย